ครับคลิปนี้เป็นแนะนำ การเรียน บทที่ 4 คาวาซากิ สำหรับผู้เรียนออนไลน์นะครับสิ่งที่ได้รับก็จะมีแม่กุญแจชุดนี้พร้อมฟัน 5 ฟัน แผ่นเพจ ตัววัดฟัน ครับเมื่อผู้เรียนได้รับให้นำแม่กุญแจนี้ แม่กุญแจล็อกเบาะเราจะเรียนบทเรียนนี้ จากคู่มือพร้อมกันพร้อมคลิปสอน บทเรียนนี้คือคาวา KSR มีความลึก 3 ระดับ ฟันมี 8 ฟันครับ เบาะจะมี 5 ฟัน โดยเริ่มเราดูจะทำความเข้าใจจากตัวนี้ก็คือเริ่มเบาะ จะมีฟัน 5 ฟันจากฟันที่ 4 ถึงฟันที่ 8 เป็นฟันแถบเดียวจึงใช้กล้องส่องดูระดับฟันได้อีก 3 ฟันจะอยู่ที่สวิตช์ จะเป็นฟันสลับบน 4 ล่าง 4 จะใช้กล้องส่องยากหน่อยครับ ครับเมื่อเราดูจนเข้าใจ เราจะมารื้อ ดูแม่เบาะจนเข้าใจเราก็จะมารื้อเอาไส้ออกสลับฟันกับชุดฟันที่ให้ไป ครับ โดยงัดสลักตรงนี้จะมีสลักเล็กๆอยู่งัดขึ้นงัดตรงนี้ขึ้น เอาไส้ออก นะครับไส้จะออกกดตัวนี้ด้วยนะครับ เราก็ดูฟันจนเข้าใจตามนี้แล้วเอาฟันมาสลับ กับฟันที่ให้ ใส่เข้าไปใหม่ และใช้กล้องส่องเหมือนเดิม ครับกล้องส่องดูฟัน แล้วเขียนใส่กระดาษที่เตรียมไว้ ฟันที่ 4 ถึงฟันที่ 8 พอดูแล้วเขียนแล้วก็ออกมาเหมือนเดิมเอาไส้ออกมา แล้วก็ดูจากเฉลยด้วยตาเปล่าแล้วก็เช็คดูไหมว่าถูกถ้าถูกก็ติ๊กถูกผิดก็ผิด ดูจนเข้าใจ มาตรฐานก็คือ 5 ครั้งถูก ครับจากนั้นนำฟันที่ได้มาเรียง เนี่ยครับที่เราสลับเมื่อกี้มาเรียงเป็นแม่เฉลย ตามเนี้ย4ลึก4ถึง8ลึกอะไรก็ใส่ตามไปใส่เสร็จ ก็เอา ใส่ไปในสวิตช์กุญแจล็อกเบาะใช้กล้องส่อง ตรวจดูตรงกับเฉลยไหม ถ้าตรง ก็ตัดฟันแบบ เพื่อไข เนี่ยครับต้องตัดให้ได้ตามนี้ฟันกุญแจเพื่อไขเบาะ แบบรวมฟันทั้งสองฝั่ง รวมฟันก็คือ พลิก อีกด้านหนึ่งต้องไขได้ เมื่อไขได้จะใช้กล้องส่องดูระดับฟัน ครับ ที่สวิตช์อีก3ฟัน ได้เท่าไหร่ก็มาดูจากแม่เฉลย3ฟันก็คือฟันที่1ที่2ที่3ตรงไหมจากนั้นก็ตัดกุญแจที่ไขเบาะได้อีก3ฟันตรงจุดนี้ แม่กุญแจจะไขสวิตช์ได้ครับถ้าไขได้ก็ผ่านไขไม่ได้ก็จบแต่อันนี้ก็คือเราไม่ได้ตัด แบบรวมฟัน เมื่อรวมฟันจะต้องไขได้ลักษณะอย่างนี้ นะครับ การตัด ลืมบอกไป เราจะตัดด้วยแผ่นเพจ แผ่นเพจจะมีแถบนี้คือแถบ8ฟัน อย่าไปหลงตัดแถบ7ฟันนะครับ ครับเมื่อตัดฟันใช้แผ่นเพจตัด การวัดฟันจะวัดที่นี่ที่กุญแจล็อกเบาะไม่ได้นะครับให้วัดฟันที่สวิตช์ ทั้งสองแถบจะได้แถบหนึ่ง4ฟัน แถบหนึ่ง4ฟันเสร็จแล้วเช็คตรงตามตัวอย่างไหมตรงก็เขียนอย่างนี้แล้วตัด แบบรวมฟัน เพื่อไขสวิตช์ได้ก็ถือว่าจบบทเรียนนี้ครับคลิปนี้ก็มีแค่นี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ